การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเป็นต้นทางของการประหยัดพลังงาน พี อี เอ ให้ความสำคัญและพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกองค์กร เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการพลังงาน ล่าสุดได้ลงนาม MOU เพิ่มเติม วันนี้มีข่าวมาฝากกัน จากนั้นไปติดตามการทำงานท่ามกลางแสงแดดแผดเผา ชาว พี เอ ก็ยังคงมุ่งมั่นสร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้า ด้วยการจัดกิจกรรมบำรุงรักษาที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร ไปติดตามชมทั้งสองข่าวค่ะ
พี อี เอ มุ่งช่วยชาติลดใช้พลังงาน เดินหน้า MOU องค์กรต่างๆ ล่าสุดจับมือสจร เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายวิลาศงามแสงรุ่งสาโรจน์ รองผู้ว่าการ พี อี เอ และศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ อธิการบดี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือสจล ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ หรือ MOU โครงการบริหารจัดการเพื่อการประหยัดพลังงานในอาคารภาครัฐโดยมีนายเลิศชายแก้ววิเชียร ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงาน พี อี เอ ร่วมในพิธี ณ อาคารกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พี อี เอ ให้ความสำคัญกับการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายรัฐ มุ่งสนับสนุนหน่วยงานต่างๆ ให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการบริหารจัดการเพื่อการประหยัดพลังงานในอาคารภาครัฐครั้งนี้ พี อี เอ จะให้การสนับสนุนเพื่อให้เกิดการลงทุนและการบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ให้กับสจร เพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานอย่างยั่งยืนต่อไป พี อี เอ จังหวัดชลบุรีเดินหน้าปรับปรุงบำรุงรักษาระบบจำหน่ายในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายธีรพงษ์นันทมานพ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษา พี อี เอ เขตสอง ภาคกลางจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม ปรับปรุงบำรุงรักษาระบบจำหน่าย ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรีโดยนายอนุชิตสุขรื่น ในฐานะประธานชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขตสองภาคสาม จังหวัดชลบุรี กล่าวรายงานกิจกรรมดังกล่าวเป็นความร่วมมือของชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขตสองภาคกลางจังหวัดชลบุรี และ พี เอ เขตสองภาคกลางจังหวัดชลบุรี จัดขึ้นตามแผนงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้ดำเนินการขัดหน้าสัมผัสจุดเชื่อมสาย แคมป์อุปกรณ์ป้องกัน อุปกรณ์ตัดตอนและอื่นๆ เพื่อสร้างความมั่นคงในการจ่ายไฟ ภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดชลบุรี นโยบายการบริหารและพัฒนากฟผ สี่ ยุทธศาสตร์ สิบสอง กลยุทธ์ Sustainable เติบโตอย่างยั่งยืนประกอบด้วย Excellence in Governance มีการกำกับดูแลกิจการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล Towards Sustainable ซี เอส อาร์ เติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกับชุมชน สังคม สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจของประเทศ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง Human Capital ส่งเสริมพัฒนาทุนมนุษย์ เพื่อพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน